มีความรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยน่ารักเลยอะดูน่าเกลียดน่าเกลียดไงไม่รู้ <laughs> ตัวเปียกๆหน้าบานๆ แต่พอเลี้ยงไปแบบ เขาน่ารักมากขึ้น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 อะแล้วน้ำชาเนี่ยตอนเกิดมาเนี่ย ศีรษะ ข้างหลังเขาจะแบนแบนเป็นกระดาษเลยค่ะแม่ก็ไปอ่านหนังสือไปอะไรแล้วก็ปรับเพราะเด็กศีรษะอ่อนปรับจนกระทั่ง สวยมากเลยข้างหลังข้างหน้าก็โหนก คือปรับได้แม่ก็แปลกใจเหมือนกันตอนเด็กๆอ่ะพอหลังจากเขาโตออกมาได้รูปได้ทรงของเขาแล้วนะคะเขาก็จะออกมาคล้ายๆฝรั่งเหมือนกันนะคือน้ำชาน้ำซุปจะไม่เหมือนกัน น้ำซุปเนี่ยจะเงียบแล้วก็เรียบร้อยส่วนน้ำชาเนี่ย เขาควรจะเปลี่ยนกันนะเขาจะซนเขาจะเล่นอะไรตลอดคือเขาจะไม่อยู่เฉยเลยค่ะ แต่น้ำซุปอ่ะจะตรงข้าม
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชาเอาเชือกรัดข้อมือชาแล้วก็จูงเวลาไปข้างนอก
ใช่ค่ะที่มีสปริงอะค่ะเขาจะได้เดินไปไกลได้มันก็สาวกลับมา
โตมาแบบทัฟๆหน่อยค่ะ